Just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.
ก็กราบสวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผม SANTiNO หนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็หลังจากที่พี่ได้ขาย ไอ ดี ไปหลาย ไอ ดี นะครับ ซึ่งเยอะมากนั่นแหละ พี่ก็จะมาสอนนะครับว่าบางคนก็เปลี่ยนไม่เป็นนะครับ งั้นก็ดูผมไปทีละ step นะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็อย่างแรกเข้ามาใน Google ที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า My KONAMI เข้าไปนะครับ โอเค ก็รอสักครู่นะครับ ก็เน็ตพี่ก็คงจะกากนั่นแหละ โอเค มันขึ้นหน้านี้นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับ ก็กดอันแรกนั่นแหละ ก็สำหรับอันนี้นะครับ ก็ทุกคนก็ได้ซื้อรหัสมานั่นแหละ ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ User แล้วก็ Password นั่นแหละ โอเค งั้นพี่ก็จะขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับ หรือว่าปิดไว้ โอเค ก็พี่ก็จะย้ำนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนรหัสก็จำให้ดีนั่นแหละ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตุ๊กตาที่มันเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันขึ้นโชว์ตัวไหนแล้วก็ติ๊กตัวนั้นทั้งสอง โอเค ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ไม่ต้องกดอันสีแดงนะครับ ให้กดอันสีขาวๆเนี่ย โอเค โอเค ก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ผมก็จะย้ำนะครับ ให้ใจเย็นๆนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยนรหัสเราก็กดอันแรกไปเลยนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ แล้วก็จำจำไว้ด้วย โอเค ถ้ามันขึ้นหน้านี้เราก็เลื่อนเข้ามาคำว่า password นั่นแหละ มันจะมีช่องให้ใส่รหัสนะครับ ซึ่งเราจะใส่เป็นรหัสอันไหนแล้วก็ใส่ไปอันนั้นนั่นแหละ แต่ย้ำนะครับว่าต้องจำให้ดีนะครับ โอเค ต้องจำให้ดีนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่อันรหัสแรกที่เราใส่นั่นแหละ ย้ำนะครับ ต้องจำให้ดีนะครับ ถ้าจำไม่ดีก็ใส่ไม่ได้นั่นแหละ โอเค แล้วก็ทำให้น้องลืม ไอ ดี ด้วย โอเค ถ้าใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็เลื่อนมาแล้วก็กดสีแดงเลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องบันทึกก็ได้นะครับ ประมาณนั้นแหละ โอเค มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ก็นั่นแหละเหมือนเดิมนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็กดสีแดงนั่นแหละ ก็ใจเย็นๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับ นี่ก็คือเราเปลี่ยนสำเร็จแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็กดกลับนั่นแหละ โอเค งั้นเราไปดูส่วนของเมลนะครับ เมลจะเป็นช่องที่สอง ย้ำนะครับ ช่องที่สอง พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอช่องสองช่องนี้เลยนะครับ เราก็ใส่อีเมลใหม่ของเรานะครับ ซึ่งเป็นอีเมลที่เราจะเปลี่ยนนั่นแหละ ช่องนี้เลยนะครับ เราก็ใส่ไปให้ดีนะครับ ผมย้ำนะครับว่าต้องจำให้ได้ ก็นั่นแหละ ช่องที่สองเหมือนกัน โอเคนะครับ ก็ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดสีแดง แต่ว่าพี่ก็จะไม่ได้มาเปลี่ยนให้ดูนะครับ เพราะว่าพี่ไม่มีอีเมลที่จะเปลี่ยนนั่นแหละ พอเราติ๊กเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าขึ้นมา เราก็กดย้อนกลับนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะส่งเมลมานะครับ ส่งลิงก์มาทางเมล ก็ส่งลิงก์มาทางที่ทางเมลแบบนี้นะครับ โอเค ก็แบบนี้เลย มันก็จะส่งมาแบบนี้แหละ ก็นั่นแหละนะครับ ก็เราก็กดเข้าไป ซึ่งมันจะมีลิงก์ข้างในนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ฟ้าๆนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ ก็ไปดู เราจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้นะครับ Google หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละ โอเค แล้วเราก็ล็อกอินนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนเมล แล้วเราก็ล็อกอินนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราเออเปลี่ยนยังไงเราก็ล็อกอินแบบนั้นแหละ ก็นั่นแหละ เราเปลี่ยนแบบไหนเราก็ล็อกอินแบบนั้นนั่นแหละ เออ ประมาณนั้นแหละ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วย แล้วก็กดซับให้พี่ด้วยประมาณนั้นแหละ งั้นเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย